จากที่มีข่าวว่าไปพบผู้ป่วยโอมิครอนสายพันธุ์ลูกผสม
เออ ครับ
XE ในประเทศไทย
ครับ
ล่าสุดพอได้ยินข่าวแบบนี้
อืม
นะคะกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาแถลงเลยค่ะล่าสุดนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านก็แถลงประเด็นนี้เลยนะคะว่าที่มีโอมิครอนสายพันธุ์ลูกผสมนี่เป็นยังไงท่านก็ออกมาระบุนะคะว่าการกลายพันธุ์ในโควิด
ครับ อืม
-19 จะเกิดขึ้นในตัวไวรัสที่เปลี่ยนรหัสพันธุกรรมคือถ้าเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงก็จะเป็นสายพันธุ์ใหม่
ครับ
คือถ้ามันเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงนั้นจะเป็นสายพันธุ์ใหม่แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงไม่มากก็จะเป็นสายพันธุ์ย่อยนะคะแล้วก็ยังมีกรณีที่ติดเชื้อ2สายพันธุ์ขึ้นไปในคนคนเดียวกันอีกการที่เกิดกรณีแบบนี้บ่อยๆก็จะเกิดการผสมพันธุ์แล้วออกมาเป็นตัวใหม่หรือไฮบริดนั่นเอง
ครับ อืม ครับ
โดยตัวนี้จะมีสารพันธุกรรมของ2สายพันธุ์พอมีการผสมกันเป็นไฮบริดระบบข้อมูลก็จะใช้คำว่า
อืม
X นำหน้า
ครับ
ถ้ามันผสมกันนะ
ครับ
จะเป็น X นำหน้าซึ่งมาจากคำว่า cross หรือผสมกันเพื่อระบุว่าเป็นการกระโดดข้ามสายพันธุ์มาผสมกัน คุณหมอสุภกิจบอกนะคะว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็มีแค่ XA XB XC แค่3ตัวเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นการเกิดไฮบริดขึ้นจริงคือผสมพันธุ์กันจริงนะคะข้ามสายพันธุ์ส่วน
ครับ ครับ
X อื่นๆยังอยู่ระหว่างตรวจสอบเพิ่มเติม
อืม
นะคะซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยมีการถอดรหัสพันธุกรรมจากตัวอย่างแล้วนะคะแล้วก็เข้าได้กับ XE เพียง1ราย
ครับ
นะคะแล้วก็ทางศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่า เมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นะคะได้ออกคำเตือนเกี่ยวกับโอมิครอนสายพันธุ์ลูกผสม XE ที่แพร่เชื้อติดต่อง่ายแล้วก็รวดเร็วกว่าไวรัสโคโรนา
ครับ
2019 ทุกสายพันธุ์ที่เคยเจอมาที่เคยประสบมา
ครับ อืม
โดย XE เป็นสายพันธุ์ลูกผสมค่ะ
อืม
ระหว่างโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย BA.1 cross BA.2 ไม่ใช่เดลต้าครอนซึ่งเป็นสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างเดลต้ากับโอมิครอนนะคะทั้งนี้นะคะองค์การอนามัยโลกก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะเขายังไม่ได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ
ครับ คืออย่างนี้การตั้งชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับจะตั้งชื่อได้ก็ต่อเมื่อผลวิจัยออกมามันชัดเจนแล้วทั้งอาการทางคลินิกว่ารุนแรงไม่รุนแรงอะไรต่างๆเนี่ยผลวิจัยออกมาชัดเจนถึงจะตั้งชื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เอา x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  อะไรต่างๆไว้ก่อนคือเป็นตั้งไว้ก่อนว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เมื่อมันชัดเจนทุกอย่างค่อยตั้งชื่อไง
ค่ะ ใช่เพราะว่ามันจะคือจนกว่า
เออ
XE จะแสดงอาการทางคลินิกที่รุนแรงแตกต่างไปจากสายพันธุ์อื่นอย่างชัดเจนเหมือนที่คุณปูบอกคุณผู้ฟังที่นำข้อมูลมาเสนอท่านผู้ฟังเนี่ยไม่ได้ให้ตื่นตระหนกนะคะแต่ให้เรารู้เท่าทันกับการรับมือกับโควิด
ครับ อืม ใช่ครับ
-19 โดยไม่ประมาทนะคะให้เราได้ระมัดระวังป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัดต่อเนื่องเพราะว่ายังพบสายพันธุ์ใหม่อยู่นั่นเอง